โอ้โห ต้นไม้ต้นไม้ โอ้โห เฉียดนิดเดียว หักไปนู้นหน่อย ไปทางขวาหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย โอ้ โอ้ เสาหักเลยครับช้างเสาหัก เสาหักเลย อ้าวเป็นไรอีก เป็นยังสร้าง ชนต้นไม้ โอ้ต้นไม้เกือบหัก ขวัญเป็นยังขวัญ ขวัญเป็นยัง
เอาเกียร์มาได้เร็วๆบอกเดี๋ยวมันต้นไปเขาดิ
เร็วเร็วเอาเนี่ยมาห้องล้อกัน
ดึงถอย
เอาเนี่ยห้องล้อเอา
ไปเขาเลย
งานเข้าอีกฝั่งนี้ <laughs> วุ่นวายเลยวุ่นวาย ลองล้อไปก่อน
ถ้าเกียร์หนึ่งนี่
ห้องอีกห้องใกล้ๆ
ดึงถอยดึงถอยมือเหยียบครับ จับ ดึงถอยไปพ้นคุณจะหันหน้าไปพุ่นคุณกล้าเกียร์
ดึงยังไงอะบะเนี่ย ดึงแบบไหน
ไปแล้ว
<laughs> ก็เป็นสิวะ รถถอนเกียร์ไม่ได้อีกแล้วครับฝั่งนี้ โอ้โห โอ้โหชนแล้วเนี่ยนี่ ชนเสาแล้ว ตอนนี้หนุ่มขวัญเนี่ยเหยียบเบรกเอาไว้อยู่ ช้างไม่ทันแล้วช้าง รถดับแล้ว ถอยเกียร์ว่าได้ <laughs>
ตามบ่
ตำ
ตาย
เดี๋ยวถอนได้เราไหลลงไปพุ่น
ดึงถอยไปก่อนนะ
บ่ต้องดึงมันก็ไปแล้วขันมัน
บ่มันเริ่ม
อันนี้
คือทั้ง
ขันมันถอนเกียร์ได้นะ
ถ้าเกียร์เดี๋ยวเหยียบตามเหยียบถอยไป ตั้งเกียร์ไป
มันก็เป็นจังสันมา
ช่วยดีเลยแต่ละเสียง
เอาหักเลยเหรอ
<laughs>
ไม่เกี่ยวขาดแล้วต้นไม้ เอาดึงถอยไป
โอ้มันแรงเนาะ
แต่ละคน
เอาเกียร์ไปได้ปะ
มาสร้างจับต้นไม้เสาหัก
นี่เป็นพี่ชายของเบียร์น้อยนะคะ
<laughs>
น่ารัก
เอาสลิงมา เดี๋ยวขอเข้าศูนย์ให้กินก็ได้หรอก
ก่อนนู้นเลย
วุ่นวายเลยครับ นี่ครับผลงาน ต้นไม้เกือบหัก โอ้โหนี่ครับเป็นแผลเวอะหวะเลยครับต้นไม้ เตรียมตัวจะลากกันถอยหลังครับ
ทีมงานมาเบิ่งอยู่ว่าสิ
ฮะ บอ มันค่าเกียร์อยู่ดิสั่งเฮ้ยเหยียบคาดได้อยู่บ่
มันดึงไปวะล่ะ
จังหวะ อ้าวถอดแบตอีกแล้วครับ ฮะ
ดึงไปวะล่ะ ไม่แน่
แบตตัวนี้เอาไปว่างหน้ารถขวัญ แบตเตอรี่มาใส่ครับข้างหลังโยกแล้วครับ ถอยอีกถอยอีก ถอยอีก พอ ถอยไปถอยไป เดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยเบรกอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยเสาพอ โอ้เดี๋ยว เสา เอาเดี๋ยวเอาไว้อีกสี่ก่อน เอาไว้อีกสี่ก่อน
ออกมาได้ออกงานแล้ว
รถติดเกียร์อยู่ขวัญ ถอนเกียร์ไม่ได้ครับ
โอ้ยสองก้อนอีกละ
เอาแบตอีก เดี๋ยวเอาแบตอีกก่อน เดี๋ยวเอาแบตอีกก่อน ถอยอีกตึงไว้เพื่อไว้ เพื่อมันแลนตำหัว <laughs> ไปถอดเอาแบตครับ
ดีได้บ่อยถอยเสาหักเลย
<laughs> เอียก็
โอ้
เอาบอกว่าให้หักไปทางพุ่นเนี่ย ก็ใส่บ่องเก่าแล้ว เรียบร้อยตัว
มาหันคือว่าต่ำ
ฮะ
มาหันว่าต่ำไปเนาะ
วางหันว่ามันเฉียดก็บอกไว้ว่าต้นไม้ต้นไม้ <laughs> ไปทางนู้นหน่อย <laughs> มันขึ้นกองดิน จังหวะขึ้นกองดินแล้วมันไหล
แกมานั่งแบบ บอกว่าอย่าว่าถอยดำเนอะ นกดำขึ้นแล้วมันต่ำ
เด้
บอก
ก็มันมีคลิปหลักฐานอยู่เนาะ
ว้าว
<laughs> ได้เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวมันถ่าย
แต่ว่าให้เพื่อนเห็นเองเนี่ย แกเห็นเองในคลิปไม่เกี่ยวนะ <laughs> อ้าวหนุ่มกวนว่าไง นี่เสียตะวินมาแล้วครับ เสียตะวินบอกเอ๊ะทำไมมันนานๆนะพวกนี้ มาตามดีกว่า
รถมัน
สตาร์ทบ่ติด
เกียร์มันข้าง เกียร์ข้าง มันถอนเกียร์บ่ได้
ป๋ามาแล้วป๋ามา
ข้ากันพูดเลยบ่
เกียร์กับใจว่าได้
นี่วันนี้
แบตถึงพวกแบตตัวนั้นมันที่ไหนพูด
เสียตะวินส่งสองหนุ่มมาวุ่นวายที่ศูนย์ครับ
ปิดสวิตช์กุญแจได้ได้ไฟใหม่ เอาตัวหมอนี่ไปขึ้นรถคันนั้นแล้วไปชาร์จเลย เอาไปเปลี่ยนตัวไหม รอพวกกันตัวไปติด
นี่เขาหนา
ฮะ
ดำตำหมดเลย
<laughs> ตรวจสอบเสาครับเป็นอะไรหรือเปล่าบิดนิดนึงนะครับผมนี่บิดนิดนึง
ก็สวดตามรถก่อน
ฮะ
เป็นห่วงเสา
ก็เป็นห่วงทั้งรถทั้งเสานะแต่ว่าเบิ่งเสาก่อน
ดัง
นี่เมื่อกี้นี่แปะอยู่ตรงนี้ครับนี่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 เห็นรอย <laughs> แรงจริงๆ
ขอบคุณนะสาวมัน
<laughs> เอาพร้อมยัง
ตาติดปะเนาะอ้วนเลี้ยงอยู่
เอา กัดถอยไปหน่อยนึง เอาวุ้นลบ โยกได้อยู่ดอกหักได้อยู่ พวงมาลัยก็หมุนยากนะไม่ใช่ power
เอาละพี่น้อง เอาโยกกดสตาร์ท
ติดไหมหนุ่มขวัญ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงดึง
โอเบรก
บอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้ว บอก
โอ้ตาย
เอาดึงไว้ดึงไว้
เอา
เอาบอเบรกเบรกเอาหัก ยังถอนเกียร์ไม่ได้ โชคดีโชคดีมีสลิงที่คล้องเอาไว้อยู่ ไม่งั้นนะยุ่งแน่นอน อ้าวพยายามจะดึงถอยครับ แต่ว่าลื่นครับ เอาไปไป ไปไปไปเลย ไปเลยสร้างตามเลยตามตามตาม ปลดเลยบอ ปลดเลยบอ อ้าวเต็มตัว
เอาละเด้อบาดนี้ รถมันมีปัญหาพี่น้องมันต้องเอาตัวนี้พ่วง
โอ้
เอาไฟบัดนี้
ขุนช้างนี่เสาหักเลยนะครับ
เสาใดดี
นี่เลย
เอาเป็นหยัง
ตามต้นไม้
โอ้ยคุณลืมสังเกตมันหัก
ได้ยัง ได้แล้วปลดสลิงครับ เอาไว้นี่นะให้มันลากไปเลย <laughs> โอ้ขุนช้างนี่โดนลากมา เป็นเบรกนะครับเป็นเบรกให้กับ หนุ่มขวัญ
ไปแล้วลากไปแล้ว
ไปแล้วครับ
เอาไปดีไปต่อ
<laughs> อ้าวไป